ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้คุณพี่นะคะไปตรงค้นหานะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Y H ทู จุด O F F นะคะ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะคะ จะขึ้นหน้าร้านค้าอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้คุณพี่กดเข้าไปนะคะ หากคุณพี่เป็นลูกค้าใหม่อะค่ะ หากคุณพี่กดติดตามนะคะ จะมีส่วนลดขั้นต่ำ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนลด สามสิบแปด บาทนะคะ คุณพี่สามารถต้องซื้อขั้นต่ำ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จะลด สามสิบแปด บาทนะคะ คุณพี่กดไปตรงหมวดหมู่นะคะ แล้วก็หากคุณพี่อยากได้ตัวแชมพูปิดผมขาวอะค่ะ ไปตรงผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนะคะ สมมุติเราเอาชุดโปรหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดไปตรงสั่งซื้อโดยใช้โค้ดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วคุณพี่สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ สมมุติเราเอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ คุณพี่สามารถกดซื้อได้เลยค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ โค้ดส่วนลดร้านค้าค่ะ จะมีอยู่อันนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ขั้นต่ำจะลดไป สามสิบแปด บาทนะคะ ค่าขนส่งก็จะมาจะประมาณ สี่สิบห้า บาทนะคะสำหรับ คุณพี่ที่จะสั่งซื้ออะค่ะ จะมีวิธีการชำระเงินนะคะ นี่นะคะ จะมีพร้อมเพย์ Shopee Pay นะคะ หรือว่าบัตรเครดิตนะคะ คุณพี่สามารถเลือกได้เลยนะคะ ค่ะ หากคุณพี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าคุณพี่มีโค้ดส่วนลดนะคะ สามารถกดใช้โค้ดได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ